ถ้าเราไปไปโน้นไหนไปลอยไู่น้นไ่นเอาออกเอาคันเบ็ดนี้เบี่ยงออกไปเลยครับนี่มานี่แล้วปล่อยมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ย้อมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้าเราไปลือโอเคดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาพอย้อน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 โอเคครับอ่าขึ้นมาอ้อมอ้อมมานี่อัดูออ้อมมานี่อ้อมอ้อมสายข้านี่เออ อ้อมไปอ่าอ้อมไปออมไปออมไปเขียวใ่แลสังแล้ววันนี้มันเี๋เจ็บเฮ้ยเจพี่มาก่อนเออไม่ไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะไปยืนอยู่มุมตรงน้นนี่เออนี่เจยบร้อยไข่แตก แหมลุนนึงเป็นลุนไม่ลุนไปซีเป็นเสนาไม่เป็นไรอเอาขึ้นหน่อยครับแช็คภาพหน่อยเออเช็คภาพโอ้เจ้าระวงังระวังระวังมันสะบัดน,นะครับใช่ครับมันสามทางด้วยเนี่ยมันดีของคุณจ้าบบเบรคเล็กเล็กมันดีเงี้ยปักอยู่ ไอ้นี่ไม่ได้เหรอเอาไอ้ไอไอเนี่ยเดี๋ยวมันสะบัดกลัวเบ็ดอย่างเดียวเลยเดี๋ยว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 เพิ่งไอ้ไอ้นั่นก็ไม่มีเอาผมว่าปลดเบ็ดออกดีกว่ามั้งเนาะฮะเดะมันเลื่อนทีมันก็ไปนี่เออเออไอนี่ผมนือแล้วอันนี้ฟันสะบัดครับอินซีคันสา เบ็ดเล็กอะ่ะใครบอกเอาใครบอกว่าเบ็ดเล็ก,อกเอาเออเบ็ดเล็กขาดใครบอกว่าเรืเบ็ดเล็กเอาปลาไม่อยู่จับหางเลยครับจับหางโชว์เลยจา<ะ>นเออโอ้โหฮาระครับเขาเป็นพระเอกแล้วงานนี้ตีไข่แตกโบ๊ <laughs> ะเจ,ะเอจะเอ๋อเจ๋อเจ๋อหันข้างหันข้างหน่อยเห็นเห็นเออ โอ้นั่งลงไลปาดลาสละกแก้วเอาไปยมึงดิพี่ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับป๊ใหามา่ๆปับ๊บไอแกเอาลงนะไล้ม่มมขจะาระวังสะบัดนะโอ้ ป็นแนะปลาเก่าเป็นแนะปลาเก่าก็ตกปลาเก่าแน่นเลยกรรมไม่ดีกรรมไม่ดีปลาดิ้อยังไม่ต้องตกใจนะโอเคเดี๋ยวก็สูขเล็กๆน้อยๆนั่นไปลาเยอะไม่นานเลยถึงไม่ใช่อินซีแต่ก็มีความสุขเนาะ มอะเอาปลาสดมันก็แบบนี้ดิเม็เขียวหรือว่าตัวเองจับจับหั่ไม่ล้างมือเปล่าอะอ้าวเสียนปลาเล็กครับลุงกันต่อครับลุงกันต่อนะครับเกี่ยวเยอะอ่ะพอได้สนุกสนานกันไปไข่แตก การใส่ใหญ่ๆเดียวตามตะไา้จริงด้วยปเอีอไม่ไม่ลอยลอยแรกยังพออยู่ลอยสองมันยังไงมันเจอน้ำกันน่ะเนี่ยะนี่ยครับปลาใหญ่ออกมายังเออเอ็ดตัวนี้เราจะเอาไปทอดให้แมวนะครับ ว่าจะไปปนตัวเนี่ยปนอีกแล้วพอได้ปนนี่เจ้าของเขาไเขาบอกพอได้ปนมาทีไรก็พอได้ปนไปตักเขาเลยใส่ตะกร้านั่นก็ได้ตอนนี้มันโล่ไหร่สฮะตลาด โลไม่เท่าไหร่มั้งเก้าสิบหรือเท่าไหร่เี่ยหลยมันไม่ค่อยแพงเหมือนอินเอินเซแพงเป็นไงโชคดีแล้วเราไม่โดนฝนอะน่ะเนาะมันทีมงานนะครับทีมงานจัางจ้างเอกนะครับใช้ได้กลางคืนเราไม่ได้ไม่เป็นไรมันหนาเอาใหม่ พอได้สน,นุกพออะไรนะพอได้ผลพอได้ผล <laughs> และของจอยาว่าได้ผลเดียวยเฮียยว <laughs> ยัง <laughs> ยังไยังยังไม่ทำลายสถิติบันกลางเคยทำไว้สี่สิก้ายังไปไม่ <laughs> อากาศไม่ดีอากาศมันไม่ดี เย็นแม่เออนี่ก็โอ้ล่า<ห>เย็นคลิปแลาเย็นครับชาเย็นพอได้ผนเจ้าของพอได้ผนพอดีเดียวยัง <c oughs> สนุกเหมือนเดิมครับมาที่ไรก็สนุกเหมือนเดิมหมดยังมีหลวงอ่ะโอ้ ตักได้เยอะกับเพื่อนมายกเอาเร็วๆนะ,ะคนไหนตกได้เยอะอ่มาเอาเร็วแต่แต่ปลา,นะาใสนะส,วสวยเนาะปลาใสดงเนาะสสวยกินซีไม่ได้ครับมีพระเอกตัวเดียวหลงมานี่หัวหน้าทีมนี่ ่นาี่กยังไม่เห็นชาวไห์สดไว้นี่ละครับผลงานนะครับซีไม่ได้แต่ได้สละมมาแทนนะก็โอเคอยู่ปลาก,กับข้าว แล้วอีกที่ไหนก็นอนเท่าคนเลย,เยเตีวตัวทีมหน้าไงทีมหน้าทีปนี้มันมีฝนพูดไม่ได้เลยเราเอาแตงวันพอทิปหน้าเรานอนเท่าคนเลยนะความสุบได,ด้แรงนานสุดๆต้องถังเราไม่เอาปลาใส่ถ่ายรูปแล้วก็มีน้ำแข็งจบคลิปครับนะคลิปหากับข้าวของเรานี่ เป็นไงนะมือใหม่เป็นไงบ้างตามความรู้สึกวันนี้ไม่อ้วกก็รอดนะถือว่ารอดแล้วนะเก่ออกงกแ,แล้วนะครับทีมงานชุดใหญ่เจ้าของฉายาอะไรนะพอได้ปลมาอีกแล้วพอได้ปลเย็นดิเนี่ะชายเย็นครับชายเย็นอันนี้น่าจะผนอร่อย,ออย,ออยไหนบอกจะไปทอดให้แมวเดี๋ยวเราจะไปเก็บของนะครับทีมงานนะครับ ไปเอาตะกร้าอะไรของอะไรมาใส่ใส่ตะกร้าเสีตะกร้า,าเราก็ได้บ้าง